อยากทอดนะ
โอ้โห
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะรีวิวกบนะครับแต่อันนี้จะให้อาหารนะครับ
จะรีวิวการให้อาหารกบฮอน
ใช่ครับ horned frog ไม่ใช่ frog ธรรมดา horned frog
<laughs> ฮอร์นฟรอกอะครับ
ใช่ครับ
โอเค นี
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากบ
่
horn frog ก็มันเป็น สัตว์เลี้ยงที่สั่งมาเลี้ยงครับ
อ๋อครับเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงาม
ใช่ครับ
น้องพร้อมมีกี่ตัวนับสิ
แต่เราทำ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
นู่นอีกตัวหนึ่งข้างหลังอีกตัวหนึ่งเป็น 10ตัว
10 ใช่10ครับ
น้องพร้อมจะเป็นคนให้หรือคุณพ่อให้
อ๋อน้ำ 1 ถึง
หนู
10ได้
หนูนะน้องพร้อมคีบครีมเป็นไหมน้องพร้อมลองก่อน
คลิป ครีม
น้องพร้อมลองใช้ครีมคีบก่อน
เป็น
เป็นปะบีบตรงนี้ลูก
ไหน
เดี๋ยวคุณพ่อให้ดูลองให้ดูตัวนึงก่อนนะ นี่ ตัวนี้เจ้าเปเล่ใช่ไหมครับ
เป๋ดิ
เปเล่
เป๋
คุณพ่อมีสต็อกปลาที่ทำไว้
ปลาสีนี้มันสวย
ดูซิว่าเจ้าเปเล่ทานไหม
เป
เรียบร้อยไปแล้ว
ทานเร็วเนาะเปเล่
1ตัวไปแล้ว
เห็นเหรอ
โย่
มาป้อนตัวนี้บ้างต่อ
มา พอทำได้ไหม
ตัวนี้ชื่ออะไรดีน้องพร้อม
สลอปี้
เอาเกี้ยวเหรอ
ไม่
ชื่อกบหนูเรียกยากยาก
ฮอบบี้สเน็ค
กบคุณพ่อจะเรียกมาทานข้าวได้จะเรียกกี่วันเนี่ย ลองหลายๆตัวเลยอ่ะ
อยากทอดนะ
โอ้โห เรียบร้อย
นั่งโต๊ะไม่จะหัวจะทิ่มไหม
ไม่ทิ่ม
เห็นไหม
ทานเก่งมาก
เฮ้ยตัวนี้จะกระโดดไหม
ไม่
นี่นี่นี่
กระโดด
เนี่ยตัวนี้จะกระโดดไหม
ไม่ กระโดดใช่ ดมดิ
อือหือเต็มหน้าเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หนูไปล้างมือมา
2ตัวแล้วตัวนี้
เล่คือย่อมาจากอะไร
ปวด
มาจากขาเป๋ เคยขาเป๋แล้วก็หายแล้ว
หายเอง
หายเอง
มัน
มันอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นแบบนี้
เฮ้ยฉลาดนะฉี่ตรงอืดตรงเนี้ย
เปเล่กำลังทาน
ทานไหม 1 2 3ว้า
วะ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
มาอีก เบสช่วยจับนะ
one two three one two three go อิ่มเหรอ
แย่หน่อยทานเก่งทานเก่ง
อิ่มเหรอ
ฉกเป็นงูเลยอ่ะ
จุ๊บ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  อุ้ยไม่เข้าเกือบได้เกือบได้
ปากมันสั้น
อุ้ยผ่านแล
เรียบร้อ้ย
ว
เมื่อกี้ให้อาหารเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องพร้อมจะมาสาธิตวิธีการจับกบ
ใช่ครับ
ให้เพื่อนๆดูนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ตัวเหลืองอยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวเวลาซ้อนง่ายๆมากโชว์ได้ง่ายๆมากจับได้ง่ายๆ
นะครับโอเคน้องพร้อมลงมานั่งข้างล่างก่อนนะครับตรงนั้นจะไม่ถนัดนะน้องพร้อมจับเพื่อนๆดูดิตอนนี้คุณพ่อเปลี่ยนน้ำใช่ไหมครับ เฮ้ยได้ไหม จับได้ไหมน้องตัวเล็ก นิดเดียวนิดเดียวจับด้านหลังขึ้นมาใช่ไหมครับ นี่น้องพร้อมโชว์เพื่อนๆหน่อย
นี่
นี่จับเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวพ่อเอากล่องให้นะลูก
ใช่ครับ
อันนี้คุณพ่อเปลี่ยนน้ำแล้วน้องพร้อมใส่กล่องเอาน้องใส่กล่อง โอเคเก่งมากเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ ทีละตัวเปลี่ยนน้ำทีละตัวนะครับ
ขี้เกียจยืนนะอยาก
นั่งจะลูก
โอ้ย โอ้ยโยยโยย
นั่งนะครับต่อไปเป็นตัวใหญ่
เพื่อนรู้ไหม ตัวเหยื่อเหลือง เราต้องรอเวลามันโตนะครับถึงหลายวันนะครับ
จากลูกอ๊อด
ใช่ครับ
กว่าจะเป็นกบใช่ไหมครับ
ใช่กว่าจะเป็นกบแล้วก็หด หางหดนะครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
น้องพร้อมโชว์เอาตัวนี้มาเทใส่กระมังเปลี่ยนน้ำลูก
เนี่ยนะ
เปิดฝาได้ไหมครับ
เขียว
เปิดฝาสองมือ โอเคยกกล่องมาใกล้ๆนี้
เนี่ยนะ
เฮ้ยยกกล่องมาเลยลูกน้องพร้อมยกกล่องมาเทก่อน
เทก่อน
ครับ น้องพร้อมจับเล่นก่อนให้เพื่อนๆดูก่อนนะจับยังไงตัวใหญ่อะ
เขียวยังง่ายอ่ะ เขียว
เพราะตัวใหญ่เขาใหญ่ใช่ไหมลูก
ดันมันก่อน ตรงนี้ดื้อนะเพื่อนๆดื้อมากๆอย่า
วางกลางกระมังอย่างนั้น โอเคนี่คือวิธีการจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ง่ายไหม
ใช่
น้องพร้อมกลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
เดี๋ยวคุณพ่อเปลี่ยนน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกล่องพร้อมแล้วคุณพ่อเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วเดี๋ยวน้องพร้อ
จะอบ เพื่อนๆนะคะมันอบอยู่
มใส่กล่องโอเคเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ต่อไป
Complete Mission
Mission complete ไหมครับ ต่อไปค่อยเทได้ไหมลูกจับ หรือคุณพ่อเท
เพลง หนูกลัว
เอาจับมันสิลูกจับมัน
เฮ้ยทำหัวเปเล่แล้วเปเล่หายแล้ว
เอาไปเลยหายไปไหนอ่ะ
นี่ไง
บุ๋ยลงไปแล้ว
เอาทั้งฟางรางทำอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้ ใหญ่
โอ้โหอ้วนมาเลย นี่จับมาทางกล้องเลยลูกหันหน้าทางนี้ได้ไหม โอ้โหดูสี
นี่
เขาเรียกว่าช็อกโกแลตตัวนี้นะครับ
สวยนะใช่ไหม
ใช่เป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีสีส้มแทรกมา คุณพ่อเห็นในรูปตอนที่คุณพ่อจะซื้อเนี่ยคุณพ่อตัดสินใจแล้วว่าสวยมาก
ตามันเหมือนจะแบบว่า
สีอะไรอะตาสีอะไร
ตาสีดำ
นะครับโอเคเดี๋ยวคุณพ่อล้างกล่องก่อนล้างกล่องให้เปเล่ก่อนนะ
มันเหมือนจะ
ไหนโชว์ตัวหน่อยเปเล่ โอ้โหน้องพร้อมจับอย่างนี้เลยครับ จับง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ให้มันกระโดด
นะครับไม่งั้นจะกระโดดใช่ไหมดื้อจัดมา
หนูขัง ว้า โอ๊ย
กล่องพร้อมแล้วมา
อย่าก็ไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหน
ไหนจับยังไง
เอ้ย
มาครับ เรียบร้อย วันนี้น้องพร้อมสาธิตวิธีการเปลี่ยนน้ำกบ
กับจับกบ
แล้วก็ให้อาหารใช่ไหมครับ
ป้อนอาหาร ป้อนอาหาร
ยากไหมสำหรับเด็กๆใช่ไหมครับน้องพร้อมกี่ขวบ
ไม่อยาก 5 ขวบไม่ใช่ 10 ขวบ
ทำได้ 5 ขวบทำได้ไหม
ทำได้
ช่วยคุณพ่อทำได้ใช่ไหมครับแล้วตอนเช้าคุณพ่อน้องพร้อมทำอะไรเอากล่องกบมาตากอะไร
ใช่ ตากแดด
ล่ะครับ
กับคุณอาแบม
กับคุณอาแบมช่วยกันใช่ไหม
กับมามีกับย่าแล้วก็หนูไม่รู้
ล่ะครับ น้องพร้อมชอบไหมทำได้ปะ
ชอบได้
ล่ะครับเหลือให้อาหารที่น้องพร้อมยังคีบไม่ได้เนาะเดี๋ยวคุณพ่อสอนอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ ก็ คิดได้แล้ว
ล่ะครับวันนี้บ๊ายบายเพื่อนๆแค่นี้นะครับ
บ๊ายบายนะคะ
ฝากก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ดติดตามน้องพร้อมด้วยนะคร
ติดตามน้องัพร้อมนะคะ
บ บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายครับ